สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์1ทุกคนครับมาดูตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องคลื่นนะครับ เช่นเดิมนะครับหยุดคลิปไว้ไปทำเองก่อนแล้วค่อยมาเทียบกันนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเครื่องบินบินด้วยความเร็ว510 เมตรต่อวินาทีในแนวระดับ ซึ่งสูงจากพื้นโลก6 กิโลเมตรนายแดง ยืนอยู่บนถนนจะได้ยินเสียงเครื่องบินเมื่อเครื่องบินนั้นอยู่ห่างจากชายผู้นั้นเป็นระยะทางเท่าใด กำหนดให้อัตราเร็วเสียงเท่ากับ340อันนี้ก็แน่ว่าก็แสดงว่าเป็นเรื่องเราต้องดูก่อนว่าปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์อะไรก็เป็นปรากฏการณ์คลื่นกระแทกนั่นเอง นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะวาดคลื่นกระแทกเนาะ ก็เครื่องบิน บินไป ด้วยความเร็วสูงมากด้วยความเร็ว สูงมากมีความเร็ว vs เนี่ยเท่ากับ510 เมตรต่อวินาที คลื่นที่แหล่งกำเนิดคลื่นมันวิ่งเร็วกว่าเสียงในตัวกลางเนี่ยมันก็จะปล่อยคลื่นกระแทกออกมาถูกไหม คลื่นกระแทกก็จะออกมาเป็นลักษณะกรวยแบบนี้นะครับ ความหมายที่ว่าเป็นกรวยก็คือณเครื่องอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ปล่อยเสียงออกมาแล้วก็เสียงก็จะเดินทางออกมาแบบนี้ถูกไหม พอคลื่นมาอยู่ตรงนี้เสียงก็จะปล่อยออกมา เสียงก็จะเดินทางออกมาเหมือนกันครับเดินทางออกมาเหมือนกันเดินทางออกมาเหมือนกัน นะครับเสียงอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เสียงตรงนี้ก็เหมือนเห็นไหมก็เลยกลายเป็นคลื่นกรวยนะครับ นี่คือคลื่นกระแทกคราวนี้เขาบอกว่านายแดงยืนอยู่นายแดงยืนอยู่ที่พื้นนี่พื้น นะครับ พื้นอยู่ตรงนี้ นายแดงยืนอยู่ ตรงนี้ เสียงที่นายแดงได้ยินเนี่ย ก็คือเสียงที่ออกมาจากตรงเครื่องบินณขณะนั้นมันอยู่ตรงนี้ถูกไหม เครื่องบินอยู่ตรงนี้เสียงก็มาหานายแดงอยู่ตรงนี้นะครับมาเป็นสีเขียวก็แล้วกัน ขึ้นเคลื่อนที่มาหานายแดงซึ่งตัวนี้ก็จะตั้งฉาก กับนายแดงพอดี เป็นเส้นสัมผัสชนได้ยินนะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็ เขาถามว่า ตอนที่นายได้ยินเนี่ยไอ้ตัวนี้ห่างจากเครื่องบินเนี่ยเท่าไหร่ เนี่ย ห่างจากชายผู้นั้นเท่าไหร่แสดงว่า ถามว่าตรงนี้เท่าไหร่ อาจารย์ให้เป็น x ก็แล้วกันในตัวนี้นะ อันนี้เขาบอกอะไรอีก เขาบอกว่า แนวอยู่สูงอยู่ในแนวระดับแสดงว่าอยู่แนวระดับก็แสดงว่าวิ่งจากแนวระดับตรงนี้นะครับวิ่งแนวระดับ ที่อยู่สูงจากนายแดงเนี่ย6 กิโลเมตรอันนี้คือ6 กิโลเมตรครับ เนี่ย คือถ้าลากลงมาตั้งฉากเนี่ยนายแดงเนี่ยอยู่ห่างจากพื้นเครื่องบินเนี่ยบินสูง6กิโลเมตรนั่นเอง โอเคอันนี้ เขาถามว่าไอเนี่ยอยู่ห่างเท่าไหร่คราวนี้พอเราเรียนเรื่องคลื่นเรื่องคลื่นกระแทกเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ครับว่า คลื่นเนี่ยระยะทางที่เดินวิ่งเครื่องบินที่วิ่งจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ใช้ระยะทาง VST ถูกไหมก็คือความเร็วคูณกับระยะทาง ก็เป็นเวลาเดียวกับที่คลื่นที่ปล่อยจากตรงนี้วิ่งมาถึงนายแดงพอดีก็คือ VT ถูกไหม ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันสังเกตดู เพราะฉะนั้นถ้าสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าตรงนี้เราให้เป็นไซน์เซตา เราให้เป็นเซตา ไซน์เซตาก็จะมีค่าเท่ากับอะไร เนี่ย จินตนาการเนี่ย มุมฉากอันนี้เซตา อันนี้ x ของอาจารย์ อันนี้ v t อันนี้ vst ไซน์เซตาก็ด้านตรงข้ามมุมก็คือ vt หารด้วย vst นั่นเองก็ t ตัด t ก็กลายเป็น v ส่วน vs ถูกไหม โอเค คราวนี้ มันไม่เกี่ยวกับ x เนี่ยมันไม่มี x คราวนี้มาดูไอ้สามเหลี่ยมนี้บ้างไอ้ที่เขาบอก6กิโลเมตรเนี่ยมาก็เป็นมุมฉากเหมือนกัน มุมฉากคว่ำแบบนี้ คว่ำแบบนี้ใช่ไหมอันนี้บอก6กิโลเมตรมา เอาเป็น y แล้วกันบอก y มาเท่ากับ6กิโลเมตร อันนี้ x อันนี้เซตาอ้าวก็มุมเดียวกันไซน์เซตาก็เท่ากับอะไรด้านตรงข้ามมุมก็คือ y หารด้วยด้าน x นั่นเอง เห็นไหมเพราะฉะนั้นไซน์เซตานี้กับไซน์เซตานี้อันเดียวกันไหมอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์จับเท่ากันได้เลยครับ y ส่วน x ค่าที่เราอยากรู้คือ x เพราะฉะนั้น x ของอาจารย์ก็จะเป็นย้ายข้างสมการ ก็เป็น y vs ส่วน v นะครับก็แทนค่าได้แล้วคราวนี้ y คือ6กิโลเมตรนะครับ คูณด้วย vs ก็คือเท่าไหร่510หารด้วย v ก็คือ340เขาให้ v มา ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะครับ510หารด้วย340คูณ6เท่ากับ9โอ้คนนี้คิดโจทย์มาดีตัวเลขลงตัวพอดี ก็เป็น9กิโลเมตรนั่นเองครับ พอได้ไหมครับก็ ส่วนสำคัญที่เราต้องรู้ก็คือถ้าเป็นคลื่นกระแทกอย่างเงี้ยก็นี่แหละครับจำตัวอย่างนี้ไปลักษณะการคำนวณหามุมเซตาจำวิธีการไปนะครับ อันนี้นะครับสวัสดีครับ